สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์แล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่สี่แยกซุนเฮงพลาซ่าครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ซุนเฮงตอนบ่ายๆครับพี่น้องครับ เป็นสี่แยก ซุนเฮงพลาซ่าครับ เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับพี่น้องครับ สี่แยกซุนเฮง เอาละครับพี่น้องครับผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วครับพี่น้องบรรยากาศหน้า ซุนเฮงพลาซ่าห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษครับ